สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับหลายท่านคงประสบปัญหาเมื่อเราปลูกโหระพาใบแมงลักหรือว่า ใบกะเพราปรากฏว่าใบที่ยอดใบของมันเนี่ยมันไหม้นะครับแล้วก็มีไอตัวเล็กๆเป็นตัวสีดำๆเกิดขึ้นมาอันใบที่มันไหม้แล้วก็มีตัวดำๆเล็กๆอยู่ที่ใบของมันนะครับอันนั้นคือเพลี้ยอ่อนครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการกำจัดเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยแป้งแล้วก็หนอนชอนใบด้วยครับไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับสิ่งที่เราจะใช้ในการกำจัดเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยแป้ง แล้วก็หนอนกินใบนะครับก็คือนี่นะครับเป็นหอมแขกหรืออาจจะใช้หอมหัวใหญ่ก็ได้นะครับแบบนี้ นะครับแต่วันนี้ผมจะใช้หอมแขกเพราะว่ากลิ่นมันจะแรงกว่า คิดดูนะครับเวลาเราหั่นหอมแขกนี่น้ำตาไหลเลยน้ำมูกก็ไหลด้วยเพราะฉะนั้นเราจะใช้หอมแขกนี่แหละครับเป็นวัตถุดิบในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยครับอันดับแรกก็จะสับให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนเราก็จะเอาไปบดครับ นี่นะครับผมใส่น้ำลงไปเพื่อที่จะให้มันบดได้ง่ายนะครับ คราวนี้ผมก็จัดการบดเลยครับ บดเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ผมก็จะกรองเอาเฉพาะที่เป็นน้ำนะครับ รู้สึกว่ามันจะเข้มข้นเกินไปนะครับผมใส่น้ำเติมลงไป อีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันเยอะหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้กากที่เหลือเนี่ยเราจะเอาไปผสมน้ำแล้วก็รดลงไปที่ดินนะครับเพื่อที่จะป้องกันเชื้อราที่อยู่ในดินนะครับ เราได้มาแล้วครับนี่คือน้ำหอมโอ้ไม่ใช่ <laughs> น้ำของหอมแขกนะครับนี่ครับเป็นน้ำของหอมแขกนะครับเวลาเราจะใช้เราก็ผสมน้ำลงไป1เท่าตัวแล้วก็ไปฉีดเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้นะครับคราวนี้ผมก็จะผสมน้ำลงไป1เท่าตัวนะครับ นี่เลยครับเรียบร้อยคราวนี้ผมก็จะใส่ในกระบอกฉีดเอาไปฉีดเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งไรแดงนะครับหรือว่าหนอนชอนใบได้เลยนะครับ คราวนี้เราก็พร้อมที่จะฉีดพ่นแล้วนะครับก่อนที่จะฉีดพ่นอย่าลืมปรับที่หัวกระบอกฉีดนะครับให้เป็นแบบกระจายนะครับ ฉีดเลยครับ อันนี้ก็เป็นรอยหนอนชอนใบนะครับดูครับนี่ครับแบบนี้นะครับเราก็ฉีดเพื่อที่จะควบคุมเลยนะครับป้องกันเพราะว่าหนอนชอนใบเนี่ยมันจะออกมาในตอนกลางคืนนะครับตอนกลางวันเรามองไม่เห็นครับเพราะฉะนั้นเราฉีดป้องกันเอาไว้เลยครับ นี่นะครับ แถวนี้กำลังเกิดเลยครับกำลังเป็นเลยครับ กำลังมีใบไหม้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เสร็จแน่นอน เพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟไรแดง เพลี้ยแป้ง แล้วก็หนอนชอนใบนะครับ เมื่อมันโดนน้ำของหอมแดง หอมแขก หรือว่าจะเป็นหอมใหญ่นะครับ เมื่อมันโดนเข้าไป มันจะรู้สึกแสบไปทั้งตัว แล้วก็ตายไปในที่สุดครับทำแต่เพียงเล็กน้อย แล้วก็ใช้เฉพาะที่เราจะใช้เท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องทำเยอะแยะ แล้วก็เก็บเอาไว้ มันจะไม่สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้นะครับ เพราะว่ากลิ่นของมันแล้วก็ความแสบความคันของมันเนี่ยจะระเหยไป ขอบคุณพี่ๆเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ